อ้าวเฮีย วันนี้ผมอยากจะมาดูรถคันหนึ่งเนี่ยเมื่อวานซื้อไปแล้วสวยมากดีมากถูกใจ อยากได้รถตัวแบบ SUV อ่ะขนครอบครัวไปได้แล้วก็ขนของได้ด้วย ของไม่น้อยๆนะเฮีย มาถูกที่อยู่แล้ว วันนั้นไงรถโดนใจใช่ไหมนี่มาเลยต้องคันนี้เลยดีกว่า FORD EVEREST ดีกว่าคันนี้เพิ่งมา แล้วไม่คันนี้ดีไง วิ่งแค่ หกหมื่นกว่าโลเอง และยังไม่พอคันนี้นะครับ เป็นรถบ้านมือเดียว สภาพโคตรสวย รู้ใช่ไหมว่าดีขนาดเนี้ยมันต้องมีอะไรดีมั่ง มา เดี๋ยวเฮียพามาดู นี่เลย เริ่มต้นด้วยตัวนี้นะ เป็นไฟหน้า multi นะครับผมกระจังหน้าเขาเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วโหโคตรดุดันเลย และนี่ครับผมแม็กสิบแปดนะครับผมมาพร้อมบันไดข้างเครื่องดีเซล สองจุดสอง ออโต้หก speed มาดูภายในดีกว่า ให้ดูก่อนเลย ก่อนตัดสินใจ เบาะหนังนะครับผมไฟฟ้านะครับผมทางด้านคนขับนะครับ มีจอ ดี วี ดี นะครับ และบอกก่อนเลยครับ มีพวก cruise control อะไรพร้อมหมดเลยนะ และก็นี่ครับจะให้มาดูนิดนึง เปิดทั้งด้านหลังดีกว่า นี่เลย เดี๋ยวขึ้นมาก่อนเลยอึ๊บแอร์ทางด้านหลัง สาม ตอนนะคือถ้าน้องซื้อไปเนี่ย คุ้มอะไรรู้ไหมครับ ออกห้างล้านกว่าบาท และคันนี้นะเฮียขายให้น้องหลังแล้วลูกค้าซื้อบ่อยเนี่ยเฮียขายอยู่แค่ เจ็ดเก้าเก้า แต่ซื้อบ่อยนะลดเลยหมื่นหนึ่งเหลือที่ เจ็ดแปดเก้า ขายถูกสุดในตลาด แล้ววิ่งแค่ หกหมื่นเก้าพัน โลไม่มีในตลาดแล้ว และอย่าลืมนะครับ ของเฮียเนี่ยที่ พี บี เนี่ยมีรับการหลังการขายแล้วกันเครื่องแล้วมีรับประกันเครื่องเกียร์ให้ไป สอง ปีเต็มๆ มากสุดในตลาดด้วย ยังไม่พอซื้อสดไม่มีแวตดอกเบี้ยคันนี้ถ้าจะซื้อผ่อนนะ ฟรีดาวน์ไม่พอ จัดได้เกินจัดได้ถึง เก้าแสน เลย และยังไม่พอนะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นแค่วันละ สี่ร้อยสี่สิบ บาทเองอะทั้งหมดที่พูดมาได้หมดเลยเฮ้ยอย่าพึ่งเองอย่าพึ่งซื้อมานี่ก่อนเนี่ยขออวดรถก่อน นี่ เปิดหลังให้ดูดีกว่า เห็นไหมครับ เป็นเบาะหนังเจ็ดที่นั่ง แต่ว่ามันดีอย่างนี้ นี่ไง เราขนของได้เลย ปรับเบาะขนของได้ ขนคนก็ได้ เบาะแถวสองปรับเป็นนอนเป็นเตียงนอนได้เลยนะ ดีอย่างเงี้ย เอาไหมล่ะ ถ้าถามว่ารถเหลือคันเดียวในโชว์รูมด้วยนะ โหเฮีย ดีขนาดนี้รถคันนี้เพิ่งมาด้วย แล้วผ่อนเริ่มต้นมาละ สี่ร้อยสี่สิบ บาท และคันนี้จัดได้เกิน เกินนี่คือ เก้าแสน เลยใช่ไหมเฮียที่เฮียบอกมาเมื่อกี้ โหโคตรคุ้มเลยดีอย่างเงี้ย มีคันเดียวใช่ไหม บอกเลยว่ารถบ้านมันมีแค่อย่างละคัน เชื่อเชื่อเฮียเหอะ คันนี้ซื้อไปเหอะไม่ผิดหวัง ไมล์วิ่งหกหมื่นเก้าพันโลไม่มีแล้วในตลาด นั้นเราจองเลยนะ โอเคไหม
Run.